เมนูมื้อเช้าที่แสนอร่อยและง่ายมาก เพียงมีข้าวหนึ่งชามกับไข่มาทำเมนูนี้ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำเมนูมื้อเช้าที่แสนอร่อย เพียงแค่มีข้าวกับไข่ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรานำต้นหอมมาซอยค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำแครอทมาหั่นค่ะ แล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันนะคะ พอซอยเสร็จแล้วก็ให้เราพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ให้เรานำไข่ไก่มาสองฟองนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ตอกใส่ชามเลยนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ให้เราตีไข่ให้เข้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำข้าวมาเลยค่ะ ข้าวนี่เราใช้เป็นข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวานค่ะ แล้วก็เทไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานำต้นหอมซอยกับแครอทซอยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นให้เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้กระทะร้อนแล้วให้เรานำข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพื่อสะดวกในการทานค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ให้เราค่อยๆทอดนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้สีเริ่มสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะ ยังใช้ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าหอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ อาหารเช้าที่แสนอร่อยและทำง่ายมากๆด้วยค่ะ จากข้าวเย็นที่เหลือนะคะ กับไข่สองฟองค่ะ ถ้าใครยังไม่ลองสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ลองเลยค่ะ อร่อยและหอมมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ แล้วเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่ามันน่าอร่อยแค่ไหน แล้วเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างในน่าทานไหมคะ นี่เลยค่ะ จิ้มซอสมะเขือเทศนะคะ นี่เลยนะคะ แนะนำให้ลองเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ